ลูกๆจะไปเปิด อะไรนะเปิดแข่งขัน ลีกนักเรียนสิบแปดปี ไปร่วมงานเปิดใช่ไหมนี่ลูก ใช่ไหมนนท์ ภูมิ เออ เสียแขกไม่ได้ไปกับเขาเหรอ อ๋อคิว นะ แล้วก็ เนี่ยไปไปที่นี้นี่ แม่ก็กลัวว่ามันจะเปลือง ตังดูเนี่ย นี่ความความเป็นแม่นะคะเนี่ย ความเป็นแม่วันนี้เยอะเยอะกว่า เยอะกว่าทุกวันหน่อยแล้วก็ แม่สีข้าวมาให้อีกสองกระสอบเป็นข้าวเหนียว ทุกเช้านะนึ่งมาตอนเย็นก็แช่ข้าวไว้แค่นั้นเอง ทำเป็นไหม ภูมิ อืม วันนี้ไปร่วมเขา ไปร่วมพิธีเปิด ยิ่งใหญ่นะลูกนะ ทำหน้าที่เป็นตัวแทนแม่ เป็นตัวแทนของ วิทยาลัยทุกคน นำความดีงามมาสู่เข้าใจไหม แล้วก็ ทั้งเที่ยงทั้งเย็นถ้ามันเสียเวลาอยู่ในนี้นี่ มีทุกชั้นเลยกับข้าว กับข้าวมีทุกชั้นเลยมีทอดปลาหมึกแห้งด้วย อร่อยมาก อร่อยมากๆเลยทอดปลาหมึกแห้งนะคะลูกเอาภูมิ ภูมิมารับลูก คิว หนักเหมือนกันเนี่ยนี่ กระติบข้าวเนี่ย อ๋อ แล้วก็ข้าวสองสองสองถุงนี้จะเอาไว้ไหนอะโค้ด
เอาไว้รถกระบะครับ
เออเอาไว้ในรถกระบะก่อนอย่าให้มันโดนน้ำนะลูกนะข้าวใหม่นะเนี่ยหอมชื่นใจเลยของแม่นี่ หนึ่งกิโลวันละหนึ่งกิโลเอามาให้กินในรถ แล้วก็รู้จักแบ่งชั้นบนสุดเอาไว้ให้โค้ช ข้างล่างก็รู้จักแบ่งเข้าใจไหมลูก กินให้อิ่มแล้วก็ใช้จ่ายเงินให้ประหยัดที่สุด ไม่ใช่ออกไปนอกโรงเรียนอยากโชว์สาวโอ้โหซื้อเลี้ยงคนนั้นคนนี้ไม่ได้แล้ววันพรุ่งนี้จะกินอะไร ต้องรู้จักวางแผนชีวิต แม้กระทั่งเงินนี่แหละเงิน เอ่อสมมุติว่าพ่อแม่ให้มาเดือนละพันทำยังไงเราถึงจะรอด ถ้าเรารอดในการใช้จ่ายเงินพ่อแม่เราก็รอดเข้าใจคำนี้นะคะลูกนะคะ ยูคิว ทุกคนเลย นนท์ วันนี้นะเป็นตัวแทนจะต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเขาให้ทำอะไรก็ทำเขาให้ไปยืนตากแดดก็ต้องทำ เข้าใจไหมคะ อ้าวขอบคุณแม่หรือยัง ขอบคุณข้าวปลาอาหารด้วย ไม่ใช่ออกไปนอกโรงเรียนอยากโชว์สาวโอ้โหซื้อเลี้ยงคนนั้นคนนี้ไม่ได้แล้ววันพรุ่งนี้จะกินอะไร ต้องรู้จักวางแผนชีวิต แม้กระทั่งเงินนี่แหละเงิน เอ่อสมมุติว่าพ่อแม่ให้มาเดือนละพันทำยังไงเราถึงจะรอด ถ้าเรารอดในการใช้จ่ายเงินพ่อแม่เราก็รอดเข้าใจคำนี้นะคะลูกนะคะ ยูคิว ทุกคนเลย นนท์ วันนี้นะเป็นตัวแทนจะต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเขาให้ทำอะไรก็ทำเขาให้ไปยืนตากแดดก็ต้องทำ เข้าใจไหมคะ อ้าวขอบคุณแม่หรือยัง ขอบคุณข้าวปลาอาหารด้วย